สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้วันนี้กลับมาพบกับต๊ะอีกเช่นเคย กับการรายงานข่าวของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ 7 สิงหาคม พศ 2564 วันนี้มีข่าวสารมาอัปเดตกันมากมายเลยครับผม พรีวิวศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์คืนนี้เลสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ปตอบชัดเรือไม่สนเมสซี่ เป้าหมายคือแฮร์รี่เคนและนี่คือประเด็นทั้งหมดที่ต๊ะจะนำมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตข่าวสารให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังกันในวันนี้ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวกันครับผมอย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ต๊ะได้ แล้วก็มาเป็นครอบครัว TCityzens ร่วมกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะออกใช้ชีวิตนอกบ้านไปทำงานไปซื้อของ หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็อย่าลืมใส่แมส2ชั้นรวมไปถึงอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ จะได้ปลอดภัยจากโควิด -19 กันทุกๆคนเลยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ ข่าวแรกดีกว่า เป็นความเคลื่อนไหวครับผมของทางแจ็ค กรีลิชเมื่อวานก็ได้ร่วมซ้อมใน session แรกกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดยการฝึกซ้อมของแจ็ค กรีลิชเมื่อวานนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อมในรูปแบบของการฝึกซ้อมแบบแยกเดี่ยวนั่นเองนะครับ ก็เมื่อวานนี้แจ็ค กรีลิชได้ร่วมซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาในเมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งเรื่องของฝนตกเนี่ยเป็น สิ่งที่คู่กับเมืองนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากครับเมืองนี้นะ แล้วก็แจ็ค กรีลิชเนี่ยจะได้ร่วมเดินทางนะไป ที่เวมบลีย์เพื่อไปเป็น squad ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแข่งขันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง โดยคาดการณ์ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองนะครับผม เพราะว่าเพิ่งร่วมซ้อมกับทีมได้เพียงแค่ session เดียว แล้วก็แถมยังเป็นการฝึกซ้อมแบบแยกเดี่ยวอีกต่างหากนะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากนัก แต่แฟนๆก็รอลุ้นครับ อาจจะได้เห็นเขาในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกมก็เป็นได้นะ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับสำหรับแฟนคลับแจ็ค กรีลิชนะครับ ผมก็อาจจะได้เห็นเขาลงใส่เสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงไปที่สนาม แล้วก็รับใช้สโมสรเป็นครั้งแรกก็เป็นได้นะครับ โอเค ต่อมาเป็นนี่เลยครับ เป็น Account Twitter ของทาง City Chef นะ ก็ลงภาพของแจ็ค กรีลิชที่เดินทางไปกับขุนพลเรือใบสีฟ้าเรา โดย ก็เดินตีคู่ไปกับนี่เลยเบนจามินเมนดี้นะ รู้สึกว่าจะคุยกันถูกคอนะครับคู่นี้ <laughs> น่าจะสายแฟชั่นเหมือนกันนะสองคนนี้นะ ก็ เป็นภาพกรีลิชที่เดินทางไปกับแข้งเรือใบสีฟ้าที่เวมบลีย์นั่นเองก็ไปที่ลอนดอนนะครับ ต่อมาก็เป็นอีกภาพอีก session หนึ่งนะ ก็เป็น ขุนพลคนอื่นๆที่เดินร่วมเดินทางไปกับทัพเรือใบสีฟ้าด้วยก็มีเฟรานตอเรส นาธานอาเก้ ฟิลิปแซดเลอร์นะ มีเฟอร์นันดินโญ่นะครับผมรวมไปถึงดาวรุ่งคนอื่นๆนะครับ ก็ ร่วมเดินทางไปด้วยนั่นเองนะครับก็แซกสตีเฟนโกมือสองเราก็น่าจะได้รับโอกาสในการเป็นตัวจริงในเกมในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง โอเค ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝ่ายนะครับผมที่ คาดการณ์ว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นี่เป็นการคาดการณ์จากเว็บไซต์ Who Score นั่นเองนะครับ ไปดูกันฝั่ง Manchester City ก่อนละกันมาในระบบ 4-3-3 ครับผม ก็ใช้แซ็กสตีเวนเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็แบ็กโฟเป็นชอคันเซโล แล้วก็รูเบนดิอาส นาธานอาเก้ เบนชาแมงเมนดี้ กองกลางมิดฟิลด์3คน คุมเกมรับโดยเฟร์นันดินโญ่แล้วก็มี2มิดฟิลด์ที่ขับเคลื่อนเกมอีก 2 คนก็คืออิลคายกุนโดกันกับโคพาเมอร์นะ โดยตัวรุก 3 คนใช้ริยัตมาเรส เบร์นาโดซินวาเป็น false nine รวมไปถึงซามูเอล อิดูซี่นะ ดาวรุ่งที่ยิงประตูได้ต่อเนื่องในช่วงของการ pre-season นั่นเองก็ลงเป็นตัวจริง คาดการณ์ว่าจะลงเป็นตัวจริงในเกมนี้อีก 1 เกมนั่นเองครับ โดยทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-2 ครับผมก็มีแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตู มีไรอันเบอร์ทานเป็นแบ็กซ้ายตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะ ก็คาดการณ์ว่าจะลงเป็นตัวจริงในเกมค่ำคืนวันนี้ รวมถึง 2 เซนเตอร์แบ็ก โซยุนชูกับวิลฟริดอินดีดีนะครับผมก็จะลงทำการ ประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนั่นเอง แล้วก็มีเปเรล่าเป็นแบ็กขวา มิดฟิลด์4ตัวตรงกลางก็จะมีแอชลีย์บาร์นะครับผมซูเมเร่แล้วก็ยูริเตเลมอง รวมไปถึงมาร์คออไบรตันด้วยนะครับ กองหน้า 2 คนใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้กับทางกิริชิอิคินาโชเด็กเก่าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เรานั่นเอง มาดูว่า เกมในค่ำคืนนี้จะสนุกมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมทีมรักของเรานะครับ เวลาตามประเทศไทยที่ทำการแข่งขันเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ก็ถ่ายทอดสดน่าจะเป็นทาง True Vision ทาง beIN Sport นั่นเองนะครับผมก็หารับชมกันได้นะครับ โดยทาง Who Score นั้น ได้ทำการคาดการณ์ผลสกอร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ให้เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป 1-0 แต่ว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์ของเว็บไซต์ Who Score เท่านั้นนะครับผมก็ ผลการแข่งขันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกหน้าครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็ตามนะ ก็อย่าเพิ่ง หัวร้อนกันสำหรับแฟนซิตี้นะครับผมก็ต้องไปดูกันในเกมนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมเมื่อคืนเป็นข่าวของทาง เป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็น press conference ก่อนเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางเลสเตอร์ซิตี้เมื่อคืน เป๊ปก็ได้ตอบคำถามนักข่าว หลายประเด็นเลยนะครับที่หลายๆคนข้องใจอยู่ เกี่ยวกับเรื่องของเมสซี่บ้างละที่ไม่ได้ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะที่ไม่มีใจอยากจะย้ายออกบ้างละแล้วก็เรื่องของทางแจ็ค กรีลิชด้วยนะครับเพิ่มเติมรวมไปถึง แฮร์รี่เคนด้วยเป๊ปก็ได้พูดถึงแฮร์รี่เคนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่เป็นการ press conference นะครับไปพูดถึงเรื่องของคนนี้ก่อนดีกว่า สำหรับบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะเกี่ยวกับลิโอเนลเมสซี่นะเป๊ปก็ได้พูด บอกกับนักข่าวนะครับว่า พวกเราเนี่ยจ่ายเงินไป 40 ล้านปอนด์ในการซื้อแจ็ค กรีลิชหลังที่นักข่าวถามเรื่องเกี่ยวกับความสนใจ ในตัวเมสซี่ กับ ในตัวเมสซี่ที่สโมสรแมนซิตี้มีให้นะครับผมเพราะว่าก็มีข่าวใช่ไหมว่ามี2สโมสรที่ให้ความสนใจเมสซี่หลังจากที่ไม่ต่อสัญญาก็คือ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแมนซิตี้นะเป๊ปก็ได้บอกว่าพวกเราจ่ายเงิน 40 ล้านปอนด์ สำหรับแจ็ค กรีลิชในราคา 100 ล้านแต่เราขายนักเตะคนอื่นๆได้ 60 ล้าน กรีลิชจะใส่เบอร์ 10 เล่นให้เราเพราะเราเชื่อมั่นในตัวเขา แต่ก่อนหน้านี้เราไม่คิดว่าเมสซี่จะย้ายทีมนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เมสซี่ไม่ได้อยู่ในความคิดเรานะครับผมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมด้วยนั่นเองนะก็ตอบชัดๆเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่แมนซิตี้จะเซ็นสัญญากับเมสซี่นั้นมีน้อยมากๆนะผมให้อยู่ที่ 3% 3-5% ถ้าเซ็นจริงๆก็เป็นเรื่องของธุรกิจอย่างที่ผมได้บอกเมื่อวานนั่นเองครับก็ชัดนะว่าซิตี้ไม่มีแผนดึงตัวเมสซี่นั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่อง ของเมสซี่ด้วยละกันเป็นเกี่ยวพันกันมาผมก็จะพูดให้จบประเด็นของเมสซี่ไปเลยนะครับก็ทางสื่อใหญ่ๆนะครับผมทั่วประเทศอังกฤษก็ได้ลงข่าวเกี่ยวกับการที่เมสซี่นั้นใกล้จะไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะอันนี้เป็นสื่ออย่าง Sky Sport ก็ได้ลงข่าวว่าแมนซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ close to join Messi close to join Paris Saint-Germain นะครับ after leaving Barcelona ก็คือใกล้ที่จะไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วหลังจากที่อำลาบาร์เซโลนานั่นเองแล้วก็มีนักข่าว tier หนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ ออกมาทวีตด้วยเกี่ยวกับเรื่องของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นสโมสรเดียวที่ติดต่อลีโอเนลเมสซี่ นะครับผม ตั้งแต่เย็นวันพฤหัสนะครับผม แล้วก็ไม่ใช้คนกลางด้วยนะแล้วก็มั่นใจว่าลีโอเมสซี่เนี่ยกำลังที่จะมาร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเป็นการติดต่อโดยตรงเลยสำหรับสโมสรแล้วก็ได้ข่าวว่ามีเอเย่นคนหนึ่งที่ทำงานกับ ดีลนี้เป็นหลักด้วยนะก็คือเอเย่นเนย์มาร์นะ ก็เป็นน้องรักของทางเมสซี่ก็คงอยากจะให้พี่ชายคนนี้ไปร่วมทัพแล้วก็ร่วมเล่นกันที่ถิ่นปาร์คเดแพรงส์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับผมโดยสัญญาของทางเมสซี่ที่ทางเปแอสเชคาดว่าจะยื่นให้น่าจะเป็นสัญญาในระยะประมาณสัก3ปีนะครับผมถึงปี 2024 นั่นเองแล้วก็ สัญญาตรงนี้เนี่ยอาจจะยังมีการพลิกได้นะอาจจะเป็นสัญญาที่สั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ยังไม่มีการออกมายืนยันที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็กลับไปถึงเรื่องการตอบคำถามของเป๊ปใน Press Conference นะก็เป็นเรื่องราวของ แฮร์รี่เคนที่ทุกๆคนอยากรู้นั่นเองนะ ก็เมื่อวานเป๊ปได้เปิดเผยนะครับว่า ได้เปิดเผยเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่สโมสรนั้นคิดเกี่ยวกับตัวแฮร์รี่เคนนะโดยเป๊ปก็ได้พูดว่าแฮร์รี่เคนเป็นนักเตะที่วิเศษสุดๆนะแน่นอนว่าเราเองก็สนใจเขามากๆแต่ถ้าท็อตแนมไม่ต้องการที่จะขายมันก็จบ แน่นอนว่าเราต้องพยายาม ถ้าท็อตแนมไม่ต้องการเจรจา เราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ร่วมเจรจากันแต่ถ้าเขายังต้องการที่จะพูดคุยกับสโมสร ผมเชื่อว่ามีหลายสโมสรมากที่ต้องการเซ็นสัญญากับทางแฮร์รี่เคนและแน่นอนแม้แต่ทีมเราเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นใช่พวกเราสนใจแฮร์รี่เคนมากเลยนะ นี่ก็เป็นคำตอบแล้วก็บทสัมภาษณ์ที่ยืนยันชัดเจนได้ว่านะครับผมเมสซี่ เลิกคิดไปเลยไม่มีแผน แฮร์รี่เคนนี่แหละคือเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นเป้าหมายหลักของสโมสรเราอีกหนึ่งรายนั่นเองโดยในบทสัมภาษณ์ก็ยังมีบทสัมภาษณ์ปลีกย่อยที่เป๊ปก็พูดว่าถึงการเสริมทัพหลังจากนี้นะก็บอกว่าอาจจะ มีอีกหนึ่งคนหรืออาจจะไม่มีก็ได้ นะครับผมในการเสริมทัพหลังจากนี้หลังจากดีลของแจ็คกี้ลิดนั่นเอง ก็ผมคาดกันว่าน่าจะไม่เสริมใครเพิ่มแล้วนอกจากแฮร์รี่เคนนะถ้าไม่ได้เคนนั้นก็อาจจะไม่มีใครแล้วอาจจะเสริมแค่แจ็คกรีลิชคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอเคต่อมาไปดูข่าวที่เชื่อมโยงกับข่าวเมื่อกี้เป็นข่าวของ เมสซี่นะเมสซี่ที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าก็ส่งผลกระทบ โดยตรงไปถึงตำนานของเราที่เพิ่งย้ายไปซบบาร์เซโลนานั่นเองก็เป็น ตำนาน <laughs> เทพกุลของเรานะที่เพิ่งย้ายไปซบบาร์เซโลนาเพื่อที่หวังจะได้เล่นกับเลโอเนลเมสซี่แต่เมสซี่กลับดันต่อสัญญากับบาร์เซโลนาไม่ได้เรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบกับกุลโดยตรงนะโดยกุลเองก็รู้สึกโมโหอย่างมากและได้สั่งให้ทนายความตรวจสอบสัญญาเอาไว้ยกเลิกข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับทีมบาร์เซโลนาเลยนะครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าการที่ กุลนั้นอยากจะเพ่นหนีจากบาร์เซโลนานั้นก็ รู้สึกว่าจะมีสโมสรที่ได้รับที่กำลังจะให้ความสนใจกุลนั่นก็คืออินเตอร์มิลานนะครับผมที่เริ่มมองศูนย์หน้าตัวใหม่เอาไว้หลังจากที่กำลังจะเสีย โรเมลู ลูกากูให้กับทางเชลซีที่ตอนนี้กำลังมีข่าวว่าใกล้จะปิดดีลกันได้แล้วนั่นเองนะก็ <laughs> สงสารพี่บ่าวเลยอะ บ่าวกุลของพี่อุตส่าห์จะไปเล่นกับเพื่อนรักนะแต่ดันเพื่อนรักกับต่อสัญญาไม่ได้ก็เลย ผมคิดว่ากุนน่าจะชิ่งบาซ่าอีกหนึ่งคนนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องรอดูต่อไปสำหรับอาเกโรนะว่าจะได้อยู่กับบาร์เซโลนาในซีซั่นหน้าหรือเปล่านะครับผมเมื่อวานนี้แฮร์รี่เคนมีอีกหนึ่งข่าวที่เขาได้โพสต์ ความรู้สึกของเขาเป็นการชี้แจงแถลงไขนะ ผ่าน account Twitter ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่มาซ้อมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งใจความหลักๆเขาก็ได้กล่าวว่า ในขณะที่ผม จะไม่พูดถึงสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับการย้าย ผู้เล่นหรือว่าสถานการณ์ที่เขาต้องการจะย้ายออกจากทีมนั่นเองนะ เขาต้องการจะชี้แจงว่าเขาเนี่ยไม่มีวันและไม่เคยปฏิเสธที่จะไปฝึกซ้อมและเขาจะกลับไปที่สโมสรในวันพรุ่งนี้ตามแผนที่วางไว้นั่นเองนะครับก็เขา บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่เคยคิดเลยที่จะปฏิเสธการฝึกซ้อมแล้วก็กลับไปที่สโมสรนะโดยเขาคงจะวางแผนเอาไว้แล้วว่าเขาอยากจะกลับมาที่สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ในสิ้นสุดสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเป็นการวางแผนเอาไว้แล้วแหละแล้วก็เรื่องแซงส่วนกลในอ่ะมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าอันนี้เราอย่าเพิ่งไปตัดสินนักเตะว่าโอ้ยเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพเขาไม่มาซ้อมอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันสามารถมองได้ครับว่ามันก็ใช่มันไม่มีความเป็นมืออาชีพแต่โดยเหตุผลแล้วอ่ะเคยพูดไปหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเหตุผลที่เขามีต่อสเปอร์ที่เขาทำแบบนี้นะก็เขาเชื่อว่าเขามีสัญญาที่เป็นลูกผู้ชายที่ให้ไว้กับดานิเอล เลวีเรื่องการย้ายออกนั่นเองนะครับเขาเลยอาจจะตัดสินใจวางแผนที่จะกลับสเปอร์ช้าหน่อยในการพักผ่อนในซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับเกี่ยวกับ ดีลของแฮร์รี่เคนนะครับว่า จะจบลงอย่างไรแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะปิดดีลแฮร์รี่เคนได้หรือไม่นั่นเองนะครับก็ ต้องรอติดตามชม แล้วก็ติดตามลุ้นกันต่อไปนะยาวๆเลยอาจจะไปถึงช่วงปิดตลาดนักเตะเลยก็ได้นะครับผมส่วนเกมในค่ำคืนวันนี้ เลสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ำเวลากันอีกหนึ่งรอบ 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับผมก็ได้ อ่านรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามไปแล้วก็ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ทีมรักของเราให้ได้แชมป์แรกในฤดูกาลนี้กันด้วยนะครับผม 5 ทุ่ม 15 นาทีทาง beIN Sport นะครับผมหารับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้การรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ของตะต้องหมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย